สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเช่นเคยเด้อครับพี่น้อง ครับ ก็จะมีแนวทางลาวพัฒนามาสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางเลขของ พี่ประกายครับผมลาวพัฒนาพี่ประกาย พร้อมด้วยลาวพัฒนา สายด่วนครับผมสายด่วนลาวพัฒนาครับ สองสำนักนี้ก็อย่าเผลออย่าพลาดครับพี่น้องเนาะครับเลขเพิ่นก็จะมีบ่หลายหางครับผมครับจังใดก็ลองไปพิจารณา เบิ่งนำกันเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผม ครับ สำหรับแนวทาง ลาวพัฒนาครับ ก็ให้พี่น้องได้รับชมกัน หรือว่าลงให้พี่น้องแล้วเด้อครับผมครับบ่ว่าจะเป็น ปูลพบุรีปูขุนพีพรเซียนกระทุ่มแบนพอเสิร์ต พอบางพี่พอเจริญศิลป์ครับพี่น้อง แล้วก็พี่สาวเกาหลี ครับผู้ใหญ่ลึกลับลงให้หมดเลยเด้อครับพี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี ตาม ให้ท่านเด้อครับผมเพราะว่านำเชียร์พารวยกะลง ได้ไล่เลี่ยกันนะครับผมก่อนหน้านี้ไปครับ แล้วก็มาล่าสุดนี่ครับพี่น้องครับผม ลาวพัฒนา พี่อ่าพี่ประกายแล้วก็ สายด่วนลาวพัฒนาครับผมครับในคลิปนี้ เอาก่อนที่จะไป รับชมรับฟังตัวเลขลาวพัฒนาพี่ประกายกับ สายด่วนลาวพัฒนา นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณทั้งสองสำนักนี้เด้อครับผมที่ เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตาม เป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผมกับแนวทางเด็ด แนวทางดังลาวพัฒนากะจะนำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม กับมีอีกหลายเซียนอยู่ครับผมในไล่ที่เพิ่นกะ อยากจะมาว่างแนวทางลาวพัฒนาให้ครับ นำเชียร์กะ อาจจะซ่อมเบิงก่อนครับผมซ่อมเบิงจากงวดสองงวดครับผม ถ้าเกิดว่าเพิ่นเดินดีก็จะมา พาพี่น้อง เอฟ ซี มารับชมกันผลงานของอ่าเซียนหนาใหม่ๆครับผมครับ ลาวพัฒนาเด้อครับพี่น้องจังได้กะให้นำเชียร์พารวยซ่อมเบิง แนวทางที่เพิ่นส่งให้ก่อนเด้อครับผมครับจะมีแนวทางเซียนใหม่ๆมาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เอาครับพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยครับผมเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเลข ลาวพัฒนาพี่ประกายครับ สายด่วนลาวพัฒนาครับผม เอาครับพี่น้องครับผม ครับ ลาวพัฒนาพี่ประกาย งวดว่างหันเพิ่นกะ เข่าแปดอยู่ครับผมเก่ามาเชื่อว่าได้เอาของเก่ามาครับ เอามาเบิ่งงวดนี้เลยครับพี่น้องลาวพัฒนาพี่ประกาย ครับ วิ่งบน สี่กับเก้าครับผมเน้นเก้า เด่น หนึ่งกับสองครับ หนึ่งกับสองนี่น่าจะว่างเป็นหลักสิบครับพี่น้องเนาะครับ จับคู่ครับผมสี่ตัววิ่งกันหนึ่งเก้าสองเก้า หนึ่งสี่สองสี่ครับผม แล้วก็ มาที่เลขสามตัวด้วยครับผม สามตัวพี่ประกายว่างไว้ สามหนึ่งเก้า สามสองเก้า เจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดสองเก้าครับผม แล้วก็เลขล่าง ศูนย์หลักสิบครับผมวิ่งล่าง หน่วยสามกับเจ็ดครับ จับคู่ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดครับผม อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับพี่น้องเลขชุดนี้ น่าสนใจครับผม เอามาที่เลขสายด่วนลาวพัฒนาครับผม งวดนี้วิ่งบนล่างแปดครับผม สองตัวบนล่าง แปดสอง แปดห้า แปดสาม แปดสี่ครับ เน้นที่แปดสองและแปดห้าครับผม ของพี่ประกายเน้นที่หนึ่งเก่ากับสองเก่าเด้อครับผม เอาครับพี่น้องพิจารณาเบิง แนวทาง สองสำนักนี่ครับผม ลาวพัฒนาพี่ประกายและ สายด่วนลาวพัฒนาครับ ส่วนแนวทางตัวเลขของมาดามนุ่งงวดนี้มาดามบ่ได้ส่งให้ได้ครับผม แต่ว่าก็มีเลขที่มาดาม อ่ามักอยู่ครับผมก็คือ เลขหนึ่งกับเลขแปดครับผมหนึ่งกับแปดครับ หนึ่งกับชนนี่เนาะครับพี่น้องเนาะชน แปดกับชนของสายด่วนครับผม เอานี่ครับผม สองสำนักลาวพัฒนาพี่ประกายและสายด่วนลาวพัฒนาครับ พี่น้องก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาพี่ประกายและ สายด่วนลาวพัฒนาครับผม ครับ จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเทียบตัวเด่นตัวชนเอาเด้อครับพี่น้องครับสำนักสำนักที่ถือว่าเดินดีในขณะนี้ครับผมคือ เลขวิ่ง พี่สาวเกาหลีครับพี่น้องเนาะตามสถิติ ที่นำเชียร์พารวยได้นำเสนอมาครับ ว่างหันกอดข้อกันครับผมเก้ากับศูนย์ครับงวดนี้เจ็ดกับแปดด้วยครับพี่น้องเจ็ดกับแปดของ พี่สาวเกาหลีครับผม ครับเจ็ดมาสิเจ็ดหยังครับผม แปดมาสิแปดหยังครับพี่น้องเนาะครับ หรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี จะเอาไปจับใส่กับพอเจริญศิลป์ครับผม พอเจริญศิลป์มีศูนย์กับหนึ่งครับ จะเป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหรือว่าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดวะครับผมครับอันนี้ก็เป็นอ่าแนวทางครับผมวิเคราะห์ เบิ่งกันครับพี่น้องเนาะครับ หรือว่าจะไปประกบกับ ปูลพบุรีครับผม เลขมาครบบนล่างปูลพบุรีครับ ครับบ่ธรรมดาให้กันได้อครับผมครับ แล้วก็เลขหลักหน่วยบนล่างพ่อเสิร์ชนะครับผม หลักหน่วยของพ่อเสิร์ชแม่นเด้อครับพี่น้องจังไดก็ไป ลองไปเบิ้งครับผม ไปเทียบไปเบิ้งว่าเอาเจ้าหลักสิบตัวใดมาจับใส่กับเลข หลักหน่วยพ่อเสิร์ชครับพี่น้องเนาะเพิ่น วันนี้เพิ่นให้สามตัวครับผมครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองย้อนไปเบิ้งเด้อครับผมครับที่เก่ามาเชียร์ได้นำเสนอไว้ครับ เอานี่ก็เป็นแนวทางเลขของพี่ประกายครับผม แล้วก็เลขของสายด่วนลาวพัฒนาครับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเพื่อได้โชคได้ลาภนำกัน เอาไปเบิ่งกันอีกครับพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับผม ครับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผม พี่ประกายให้วิ่งบนสี่กับเก้าครับผมเลขวิ่งเพิ่นเดินดีเด้อครับผม เลขวิ่งเพิ่นเดินดีสี่ตัวนี้ครับผม ทั้งตัววิ่งทั้งตัวเด่นนี่แหละครับผมสี่กับเก้าหนึ่งกับสองนี่ครับ จับวิ่งจับเกี่ยวกันเอาครับหนึ่งเก้าสองเก้าครับผมตัวเน้นบนครับหรือว่าจะสามตัวพี่น้องลองจัดเบิ้งได้ครับผมสามหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดสองเก้าครับผมครับล่างมีศูนย์ครับผมศูนย์สามศูนย์เจ็ดเน้นศูนย์สามครับเดี๋ยวมาที่ลาวพัฒนาสายด่วนครับผม วิ่งบนล่างแปด สองตัวบนล่างแปดสองแปดห้าแปดสามแปดสี่ครับผม เอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้องลาวพัฒนาครับครบสมบูรณ์แบบแล้วครับพี่น้องเนาะถูกสำนักแล้วจึงได้เมื่อแรกนี่ก็โชคดีเด้อครับผม ผมถ่ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันลาวพัฒนาครับ ที่นำเชียร์พารวยได้นำเสนอครับ วันที่เจ็ดกรกฎาคมครับขอให้ได้สุขูสุขคนได้เฮกันเด้อครับผมสองทุ่มครึ่งมื้อแรกนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะครับผม สวัสดีครับ